วิธีการเปลี่ยนชื่อไลน์นะครับ ให้เราคัดลอกชื่อที่แม่ทีมให้มา คัดลอกอย่างนี้ครับ แล้วก็เข้าไปแก้ไข เข้าไปที่หน้าหลักนะครับ แล้วก็เข้าไปที่โปรไฟล์นะครับ แล้วก็เข้าไปที่แก้ไขโปรไฟล์ แล้วก็ชื่อ แล้วก็ลบ ลบของเก่าออกก่อนนะครับ แล้วก็กดค้าง แล้วกดวาง แล้วกดบันทึก